ในฐานะหนึ่งในเจ็ดยอดฝีมือแห่งหยวนอิงอย่างคุณคงไม่คิดฝันเลยว่าในโลกที่พลังวิญญาณขาดแคลนจะมีฝนโลหิตที่ถึงระดับมาตรฐานอาวุธวิญญาณชั้นต่ำจูลีดามองคุณด้วยสีหน้าที่มีความตึงเครียดเล็กน้อยถามว่าเป็นอย่างไรเป็นอย่างไรคุณมองเขาแวบหนึ่งพูดอย่างเรียบๆว่าสร้อยคอเส้นนี้ไม่ใช่ของของคุณใช่ไหมจูลีดาพยายามทำตัวให้สงบคุณรู้ได้ยังไงว่าไม่ใช่ของฉันคุณมองสร้อยคอหยกโลหิตชั้นยอดในมือแล้วพูดว่าช่างมันเท่าไหร่ฉันจะโอนให้คุณเดี๋ยวนี้ไม่ต้องใช้เงินฉันให้คุณฟรีคุณแค่ต้องตอบคำถามฉันข้อหนึ่งคุณรู้สึกสงสัยเล็กน้อยคำถามอะไรจู่ๆจูลีดาก็เปลี่ยนท่าทีคิ้วและดวงตาเผยรอยยิ้มบางฮ่าฮ่าเมื่อคืนนี้คุณเป็นคนอุ้มฉันขึ้นเตียงใช่ไหมได้ยินคำนี้วินเยเว่ที่อยู่ข้างๆยิ้มอย่างเข้าใจเขาคิดในใจไม่คิดว่าอาจารย์เย่จะมีเสน่ห์ขนาดนี้แน่นอนว่าเป็นวีรบุรุษที่ผ่านด่านความงามมาได้ยากจริงฮ่าฮ่าคุณปฏิเสธทันทีไม่ใช่โอเคจูลีดาก็ไม่ได้ถามต่อเขาคงรู้แล้วว่าคุณเป็นคนยังไงปากร้ายแต่ใจดีคุณขี้เกียจจะคุยกับเขาให้เสียเวลาหิ้วถุงหยกขนาดใหญ่ไปที่สวนหลังวิลล่าวินเยเว่และจูลีดาตามมาใกล้ฮ่าฮ่าเห็นคุณนั่งอยู่บนเก้าอี้เถาวัลย์ชิงช้าใช้นิ้วดาบเป็นปากกาเริ่มแกะสลักค่ายกลงบนหยกต่างฮ่าฮ่าเสียงขูดขีดดังขึ้นเศษหยกตกลงพื้นคุณเคลื่อนไหวเร็วมากวินเยเว่ที่อยู่ข้างๆมองไม่ทันจูลีดาก็มองจนงงนี่ทำอะไรอยู่สายตาของเขาเคลื่อนจากหยกไปที่ใบหน้าด้านข้างของคุณโดยไม่รู้ตัวคิดในใจโดยไม่ตั้งใจผู้ชายที่ตั้งใจทำงานนี่หล่อจริงฮ่าฮ่าผ่านไปครึ่งชั่วโมงคุณแกะสลักค่ายกลงบนหยกสิบสองชิ้นรวมถึงหยกโลหิตชั้นยอดนั้นด้วยจากนั้นวางหยกเหล่านี้ไว้ตามมุมต่างๆของสวนสุดท้ายหยิบหยกโลหิตชั้นยอดจากสร้อยคอโยนลงบ่อน้ำพร้อมกับร่ายมนต์ในใจว่าฟ้าดินไร้ขอบเขตจักรวาลยืมกฎกติกาจากใจเกิดขึ้นไม่สิ้นสุดไปยังป่าลินขยับวินาทีที่ลืมตาคุณดึงพลังวิญญาณเส้นหนึ่งออกจากร่างฉีดเข้าไปในหยกโลหิตชั้นยอดในบ่อน้ำวินาทีต่อมาวินเยเว่และคนอื่นๆได้เห็นปาฏิหาริย์พลังงานสีเขียวแดงปะปนกันพุ่งออกจากปากบ่อราวกับแสงสะท้อนออกไปเชื่อมต่อกับหยกทั้งสิบสองชิ้นจูลีดามองตาค้างมือหยกปิดปากแดงมหัศจรรย์เกินไปแล้ววินเยเว่ร้องทึ่งซ้ำๆว่านี่แหละค่ายกลแท้จริงนี่แหละค่ายกลแท้จริงสุดท้ายคุณฝังหยกทั้งหมดลงใต้ต้นไม้พลังงานสีเขียวแดงที่พันกันยุ่งเหยิงก็ซ่อนตัวไปด้วยในขณะเดียวกันจูลีดาสังเกตการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมรอบตัวอย่างเฉียบคมอากาศสดชื่นขึ้นมากจิตใจก็สงบลงแม้แต่บาดแผลก็เหมือนจะไม่เจ็บเท่าเดิมนี่คือสิ่งที่คุณทำขึ้นมาการเปลี่ยนแปลงจากของพวกนั้นเหรอมหัศจรรย์เกินไปแล้วจูลีดาเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าเขายังรู้สึกว่าแม้แต่อากาศก็ดีขึ้นท้องฟ้าสีฟ้าสดใส แสงแดดเจิดจ้าชีวิตช่างงดงามจริงฮ่าฮ่าคุณหยิบผักสีเขียวแปลกๆออกมาจากถุงและเมล็ดผักสีน้ำตาลดำหนึ่งห่อหยิบจอบจากห้องเก็บของขุดที่ดินข้างบ่อน้ำทำเป็นแปลงผักสุดท้ายก็หว่านเมล็ดผักลงไปเห็นสถานการณ์นี้เวยอยู่อยากรู้จึงถามอาจารย์เย่คุณทำอะไรอยู่ปลูกผักไงมองไม่ออกเหรอปลูกผักวินเยเว่ถึงกับตะลึงใช้หยกมูลค่าหลายพันล้านจัดค่ายกลเพื่อปลูกผักเนี่ยนะผักนี้จะงอกเป็นทองหรือเพชรเหรอคุณครุ่นคิดในใจตามผลของค่ายกลวินยักย้ายนี้คงต้องใช้เวลาสองเดือนกว่าผักชิงซวงจะโตเต็มที่ช้าจริง ฮ่าฮ่าสมัยก่อนตอนคุณทำงานในสวนยาของสำนักในโลกแห่งการบำเพ็ญแค่ครึ่งเดือนก็เก็บเกี่ยวผักวิญญาณคุณภาพดีได้หนึ่งรอบผักวิญญาณชั้นเลิศคุณมองแปลงผักอดนึกถึงตอนที่คุณเข้าออกวังชุนหยางอูจิตอนนั้นคุณยังไม่ได้เป็นศิษย์ของอาจารย์เหยาเจียงเพียงแค่เป็นศิษย์ธรรมดาที่ไม่เป็นที่รู้จักในสำนักรับผิดชอบการเพาะปลูกเก็บเกี่ยวผักวิญญาณพูดไปแล้วพลังวิญญาณในเขตแดนเล็กทักษิณสวรรค์เข้มข้นกว่าโลกมากอีกทั้งมีปุ๋ยสูตรพิเศษและคาถาน้ำฝนสำหรับรดน้ำโดยเฉพาะคุณเหยียบแปลงผักจู่ๆก็นึกขึ้นได้ใต้ดินยังมีซากนักฝึกพลังชี่สองคนจากซากุระชาวพื้นเมืองนี่ช่วยให้สารอาหารได้บ้างหันกลับไปจัดการกับกษัตริย์นักรบที่เก็บซ่อนในสวนน่าจะทำให้ผักชิงซวงโตเร็วขึ้นจากนั้นคุณก็สั่งให้มังกรดำดูแลสวนผักให้ดีตอนนี้ไม่มีหยกชั้นสูงอื่นๆแล้วจัดค่ายกลห้ามเข้าไม่ได้ก็ต้องให้มังกรดำเฝ้าดูแลถ้าแปลงผักเกิดปัญหาคุณจะถลกหนังหมานี่กินเนื้อซะคุณเดินกลับเข้าไปในห้องนั่งเล่นวินเยเว่ยืนเงียบฮ่าฮ่าแต่จูลีดานั่งลงบนโซฟาทันทีแม้เธอจะใส่เสื้อแขนยาวกางเกงยาวแต่หุ่นที่งดงามยังซ่อนไม่มิดเธอแต่งหน้าอย่างประณีตมองไม่ออกเลยว่ามีบาดแผลบนตัวคุณพูดกับทั้งสองว่าพวกคุณไปได้แล้ววันนี้ฉันเหนื่อยหน่อยวินเยเว่ได้ยินดังนั้นก็โค้งคำนับลาโอเคคุณเย่พักผ่อนก่อนนะพูดจบก็หันหลังจากไปจูลีดาที่นั่งบนโซฟาดูไม่พอใจฉันให้สร้อยคอหยกโลหิตชั้นยอดมูลค่า หนึ่งพัน ล้านกับคุณนะแล้วคุณจะรีบไล่ฉันไปแล้วเหรอคุณพูดอย่างหงุดหงิดฉันยังช่วยชีวิตคุณด้วยนะโอเคจูลีดาก้มหน้าสีหน้าเริ่มหม่นลงครู่ต่อมาเธอพูดอีกว่าเมื่อคืนขอบคุณนะได้ยินแล้วคุณสั่งให้เธอออกไปทันทีจูลีดาถ้าคุณไม่มีเรื่องสำคัญกว่านี้ฉันจะพักผ่อนแล้วจูลีดาจ้องคุณเขม็งนี่มันคนอะไรกันฉันมีเรื่องคุณรู้สึกหงุดหงิดมีเรื่องก็รีบพูดมาฉันอยากให้คุณปกป้องฉันจูลีดาทำท่าทางเขินอายแต่ก็พูดคำว่าบอดี้การ์ดไม่ออกการขอให้ปรมาจารย์ระดับนี้เป็นบอดี้การ์ดเธอจ่ายไม่ไหวแต่ถ้าคุณกลายเป็นแฟนเธอทุกอย่างก็จะลงตัวไม่ใช่เหรอเลยใช้คำว่าปกป้องแทนคุณจะไม่รู้ความคิดของจูลีดาได้ยังไงยิ้มเยาะแล้วตอบปกป้องคุณทำตัวเป็นบอดี้การ์ดคุณฉันปฏิเสธจูลีดาส่ายหน้าน่าเสียดายคุณอาจจะปฏิเสธไม่ได้ คุณสงสัย ผู้หญิงคนนี้จะบังคับคุณได้ยังไง จูลีดาพูดอย่างจริงจัง คุณรู้ไหมว่าคนเมื่อคืนคือใคร เขาคือคนของไททันมืด ได้ยินแบบนี้คุณขมวดคิ้วอีกครั้งไททันมืดอีกแล้ว ทำไมคุณถึงมีเรื่องกับไททันมืด คุณไม่ตอบแต่ถามกลับว่าถ้าคุณรู้ เล่าเรื่ององค์กรนักฆ่าให้ฉันฟังหน่อย จูลีดาได้ยินแล้วตาเป็นประกาย คุณถามคำถามเธอทำให้เธอดีใจมาก องค์กรฆ่าคนที่มีอันดับหนึ่งชื่อว่าปริศนา เหมือนกับชื่อองค์กร องค์กรนี้คือปริศนา คนน้อยแต่ทุกคนเป็นยอดฝีมือ ได้ยินว่าขั้นต่ำในการเข้าร่วมคือระดับ S ในอดีตมีองค์กรหนึ่งในตะวันตกชื่อว่ากองทัพกางเขน อยู่ในอันดับห้าของรายชื่อองค์กร เนื่องจากทำให้ปริศนาโกรธ ในสามวันผู้บริหารระดับสูงถูกฆ่าหมด แม้แต่ผู้แข็งแกร่งระดับ เอส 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 ยังถูกแขวนตายบนไม้กางเขน องค์กรนั้นก็เลยล่มสลายไป ตั้งแต่นั้นมา ทุกคนก็ยอมรับว่าปริศนาเป็นอันดับหนึ่งในโลกมืด ปริศนาคุณได้ยินความสนใจเล็กน้อย ขั้นต่ำคือช่วงฝึกชีองค์กรนักฆ่าอันดับหนึ่งของโลก สมกับเป็นตัวท็อปจริง ฮ่าฮ่า ไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกับสวรรค์วันนั้นไหม ตอนนี้จูลีดาพูดต่อ อันดับที่สองคือสนามเหลียงซาน นี่คือองค์กรนักฆ่าที่แข็งแกร่งที่สุดของจีน มีสมาชิกหลักหนึ่งร้อยแปด คน ยิ่งอันดับสูงยิ่งเก่ง อันดับที่สามคือไททันแห่งความมืด อันดับที่สี่คือบ้านวิวัฒนาการ อันดับที่ห้าคือสมาคมเวทมนต์มังกรแดง อันดับที่หกคืออิซานาจิ มาจากพีระมิดที่เจ็ดในหุบเขาเหมย องค์กรนักฆ่าพื้นเมืองของอียิปต์ การประชุมซามูไรของอาณาจักรที่แปดก็ยังมาจากคุกที่เก้าของหุบเขาเหมย มาจากสถานที่แห่งหนึ่งทางตะวันออกเฉียงใต้ร้านเหล้าที่สิบ นี่คือองค์กรนักฆ่าระดับโลก สมาชิกเยอะมาก แต่ส่วนใหญ่เป็นพวกกระจอก จูลีดาเล่าทีละอันอย่างละเอียด แต่คุณกลับถามแค่คำถามเดียว นักฆ่าที่เก่งที่สุดคือใคร ฝีมือระดับไหน คำถามนี้ทำให้จูลีดาตอบไม่ถูกเธอขมวดคิ้ว นักฆ่าที่เก่งที่สุดงั้นเหรอ สิ่งที่ฉันรู้ก็คือเกี่ยวกับศิษย์จักรพรรดิ องค์กรฆ่าที่ติดอันดับสามอันดับแรกมีศิษย์จักรพรรดิ ผู้แข็งแกร่งเป็นพยาน ศิษย์จักรพรรดิที่คุณได้ยินคือระดับใหม่ ศิษย์จักรพรรดิเป็นชื่อที่สูงกว่าระดับ เอส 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 หรือเรียกว่าจักรพรรดินักฆ่า จริงๆแล้วการมีตัวตนแบบนี้มันเกินขอบเขตของนักฆ่าไปแล้ว พวกเขายืนอยู่บนจุดสูงสุดของโลก สามารถทำลายเมืองได้อย่างง่ายดาย บินบนพื้นราบได้ และมีชีวิตอยู่สี่ห้าร้อยปีไม่ตาย สรุปคือ สถานะของจักรพรรดิไม่ใช่สิ่งที่คนธรรมดาจะจินตนาการได้ ได้ยินแล้วคุณเริ่มตื่นเต้นบินได้ ยังมีชีวิตสี่ห้าร้อยปี ดูเหมือนสถานะของจักรพรรดิอาจจะเป็นภรรยาในระบบการฝึกฝนเซียน บนโลก สามารถกำเนิดผู้ฝึกบำเพ็ญระดับนี้ได้จริง ฮ่าฮ่า คุณรู้สึกสงสัย คุณไม่ได้ถามอะไรเพิ่ม จูลีดาดูท่าทางลังเลแล้วพูดต่อ คุณรู้ไหม จริงๆแล้วฉันมาจาก คุณโบกมือขัดจังหวะคำพูดของเขา ฉันไม่สนใจฟังเรื่องของคุณ คุณไปได้แล้วฉันจะพักผ่อน ได้ยินแล้วจูลีดาแทบกระอักเลือด มีคนแบบนี้ด้วยเหรอ ถามเสร็จแล้วไล่คนออก เกินไปแล้ว ออกจากวิลล่าเบอร์ หนึ่งสี่ศูนย์สาม จูลีดารู้สึกสับสนในใจ องค์กรเจอตัวฉันแล้ว อยู่ที่ฉินโจวต่อไปอันตรายเกินไปแล้ว แต่ฉันจะไปไหนได้ล่ะ องค์กรมีเครือข่ายข่าวกรองอันดับหนึ่งของโลก ไม่ว่าฉันจะไปไหนสุดท้ายก็ถูกเจออยู่ดี ยังไงก็สู้อยู่ที่นี่ดีกว่า อย่างน้อยก็มีหมอนี่อยู่ จูลีดาคิดอยู่นานก่อนตัดสินใจ เขาจะเกาะขาคุณอยู่ข้างคุณ ถึงจะถูกเกลียดก็ยังดีกว่าตาย ตอนนั้นเอง มีสาวสวยสองคน เดินสวนกับจูลีดา เจียงถังยิ้มแล้วพูดว่า ซูหยาน วันนี้ผู้ชายที่มาสารภาพรักกับเธอ ดูเหมือนบ้านเขาจะรวยมากเลยนะ หน้าตาก็หล่อ ขายาวหนึ่งเมตรแปดสิบห้าเธอไม่ลองพิจารณาดูเหรอ พิจารณาอะไรกันเล่า ยุคนี้แล้วยังขับรถสปอร์ตส่งดอกกุหลาบ สารภาพรักด้วยวิธีเฉยๆแบบนี้ เฮ้เฮ้ฉันรู้อยู่แล้ว ซูหยาน ใจของคุณอยู่ที่พี่ใหญ่ลีหรือเปล่า เสี่ยวทั้งเธออย่าพูดมั่ว ฉันไม่ชอบเย่ฟานเลย ฉันเกลียดเขาที่สุดเลย จูลีดาหันกลับมา มองสองสาวที่หัวเราะหยอกล้อกัน เดินเข้าไปในวิลล่าเบอร์ หนึ่งสี่ศูนย์สาม ดูเหมือนจะนึกแผนอะไรบางอย่างได้ ริมฝีปากแดงของเขาโค้งขึ้นเล็กน้อยอีกด้านหนึ่ง คุณจัดค่ายก่อนแอร์ ค่ายกลวินยักย้ายเสียพลังจิตไปเยอะ ก่อนที่ซูหยานและเจียงถังจะกลับมา คุณก็นอนหลับไปบนเตียง สองสาวเห็นแปลงผักในสวนหลัง ตกตะลึงทันที ปลูกผักในวิลล่ามูลค่ากว่าสิบล้าน คนที่ทำเรื่องแบบนี้ได้ก็มีแต่เย่ฟาน ผ่านไปสองสามวัน วันนี้ตอนเที่ยง ซูจิงซานชวนคุณไปกินข้าว คุณกำลังกินอย่างตะกละตะกลามในโรงแรม โทรศัพท์ดังขึ้นกระทันหัน เป็นวินเยเว่โทรมา หลังรับสายเขาพูดด้วยน้ำเสียงร้อนรน คุณเย่โปรดช่วยชีวิตฉันด้วย คุณถามอย่างหงุดหงิดอีกแล้วเหรอ หรือว่าวัตถุดิบของยาบำรุงชี่โสม ถูกคนอื่นบีบคออีกแล้ว ไม่ไม่ใช่เรื่องธุรกิจไม่ ไม่ หรือจะบอกว่าเป็นเรื่องธุรกิจก็ได้ วินเยเว่พูดตะกุกตะกักสรุปมันเรื่องอะไรกันแน่ ฉันกินข้าวที่เต้าหู้หวาน ชั้นแปดถนนมู่ตาน คุณมานี่ผมจะเล่าให้ฟัง โอเคสิบนาทีต่อมา วินเยเว่พาวินหวามาถึงทันที พ่อลูกคู่นี้หน้าตาเต็มไปด้วยความกังวล วินหวาหยิบโทรศัพท์มาเปิดวิดีโอให้คุณดู ในวิดีโอวินชิงหลานถูกมัดไว้กับเก้าอี้ ปากถูกปิดด้วยเทป ชายร่างกำยำสวมหน้ากากสองคน ยืนกดไหล่เขาทั้งสองข้าง และชายสวมหน้ากากอีกคนรูปร่างผอมเพรียว ถือมีดที่คอขาวเนียนของวินชิงหลาน กรีดจนเกิดรอยเลือด วินชิงหลานดิ้นรนไม่หยุด ดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว พวกเขาสั่งว่าภายในสองวัน ให้คุณส่งมอบยาบำรุงชี่โสม และสูตรยาลูกกลอน ห้ามแจ้งตำรวจ ห้ามแจ้งข่าวไปที่อูเสีย มิฉะนั้นคุณรู้ดี ชายสวมหน้ากากพูดด้วยน้ำเสียงแหบ เห็นได้ชัดว่าใช้เครื่องเปลี่ยนเสียง แล้วเขาพูดต่อแน่นอนว่าไม่ใช่การซื้อขายของจริง แต่ให้เขียนสูตรยาด้วยตัวหนังสือ ส่งไปยังอีเมลที่ฉันให้คุณ ถ้าภายในสองวันเราไม่ได้รับสูตรยา หรือคุณแจ้งตำรวจ เราจะฉีกตัวทันที ดูวิดีโอจบ คุณขมวดคิ้วในใจทำไมเรื่องยุ่งยุ่งเยอะขนาดนี้วนฮวานี้ลงไปที่พื้นคุณเย่ ขอร้องให้ท่านช่วยชีวิตด้วย ฉันมีลูกสาวแค่คนเดียว ถ้าเขาเกิดอะไรขึ้น ฉันฉันก็ไม่อยากมีชีวิตอยู่อีก คุณมองเขาแวบหนึ่งคุณกำลังข่มขู่ฉันเหรอ วินหวายังไม่ทันพูด พ่อของเขาเหวินเยเว่รีบเข้ามาคุณเย่ ถ้าท่านช่วยชิงหลานกลับมาได้ กำไรจากยาบำรุงชี่โสมในอนาคต เราจะแบ่งให้ท่านแปดส่วน วินเยเว่รู้จักนิสัยของคุณ เรียกว่าใจแข็งเหมือนหินก็ไม่เกินจริง มิตรภาพอะไรไม่สำคัญเท่าผลประโยชน์ เรื่องนี้ค่อยคุยกันทีหลัง พวกคุณเล่ารายละเอียด การหายตัวไปของวินชิงหลานให้ฉันฟังก่อน จากนั้นวินเยเว่เล่าทุกอย่างที่รู้ให้คุณ แต่จริงๆแล้วไม่มีข้อมูลที่เป็นประโยชน์มาก วินชิงหลานหายตัวไปเช้าวันนี้ ถูกจับตัวในลานจอดรถใต้ดินของบริษัท บอดี้การ์ดส่วนตัวหลายคนตายทันที แล้วเวินเยเว่ก็ได้ติดต่อกับอูเซียอย่างลับๆ เรียกดูกล้องวงจรปิดบนถนน กลุ่มโจรขับรถห้าวลิงฮองกวงออกจากเมือง หลังจากนั้นรถก็หายไป ไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาไปไหน วูเซียนและผู้บังคับใช้กฎหมายกำลังตรวจสอบกล้องวงจรปิด จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีข่าว วินเยเว่หมดหนทาง ทำได้แค่มาขอความช่วยเหลือจากคุณ ฟังแล้วคุณรู้สึกสับสนในใจ เรื่องนี้ยุ่งยากนิดหน่อย อีกฝ่ายไม่ใช่กลุ่มธรรมดาแน่ มีโอกาสสูงว่าเป็นนักรบ ถ้าเจออาชญากรทั่วไป กล้องวงจรปิดคือของวิเศษ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามารถไขคดีได้ด้วยกล้อง แต่เมื่ออาชญากรเป็นนักรบ ไม่ต้องเก่งมาก แค่ต้องถึงเส้นผ่านศูนย์กลางที่กำหนด กล้องก็กลายเป็นของไร้ประโยชน์ แน่นอนถ้าคุณยอมใช้ขนมขบเคี้ยว ไม่กี่นาทีก็เจอวินชิงหลาน ปัญหาคือมันไม่คุ้ม กลับมาบนโลกครึ่งปีแล้ว เป็นครั้งเดียวที่ใช้กำลังอย่างกว้างขวาง คือตอนช่วยพ่อแม่ฝึกฝน ส่วนวินชิงหลาน มากสุดก็แค่เพื่อนที่ไม่ค่อยสนิท มันคุ้มจริงๆเหรือที่คุณจะใช้พลังวิญญาณที่มีจำกัด ตอนนั้นวินเยเว่ตัวสั่นเทาคุกเข่าลง เขาซึ่งมีน้ำตาอยู่ในตามองไปที่คุณหมอเย่ ถ้าท่านยอมช่วยชิงหลาน ตระกูลวินจะรับท่านเป็นนายตั้งแต่นี้ไป ทุกอย่างของตระกูลวินเป็นของท่าน คำพูดนี้ทำให้ซูจิงซานข้างๆ ตกใจ ตระกูลหนึ่งยอมรับคนเป็นนาย นี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น ยิ่งเป็นตระกูลใหญ่อย่างตระกูลวิน ซูจิงซานก้าวไปข้างหน้าเกลี้ยกล่อมเสี่ยวฟานถ้าช่วยได้ ก็ช่วยหน่อยเถอะ หรือไม่ตระกูลวินให้สูตรยาเขาก่อน ท้ายที่สุดความปลอดภัยของคุณหวังเป็นสิ่งสำคัญที่สุด คุณโบกมือการให้สูตรยาไป พวกเขามีโอกาสสูงที่จะฉีกตัวทันที ลากวินชิงหลานไว้เพื่อต่อรอง ซูจิงซานถามอีกเสี่ยวฟาน คุณไม่มีวิธีอื่นเลยเหรอ คุณส่ายหัวถอนหายใจมีวิธี ฉันมีวิชาหาคนได้แต่ปัญหาคือ พ่อลูกตระกูลวินรีบถามคืออะไร คุณมองพวกเขาอย่างจริงจังแล้วพูด วิธีนี้คือวิธีลบล้างความมืด ถ้าฉันฝืนใช้เพื่อขโมยความลับจากสวรรค์ จะถูกสาปให้อายุไขลดลง อย่างน้อยก็สิบปี คำพูดนี้ออกมา ซูจิงซานตกใจมาก ใบหน้าพ่อลูกตระกูลวินเปลี่ยนไปทันที ทั้งสองพูดอะไรไม่ออก ต่อให้เป็นพวกเขา เพื่อเพื่อนที่ไม่สนิทมาก ลดอายุไขสิบปีก็คงทำไม่ได้ คุณหวังเยเว่ยังคงถามคุณหมอเย่ไม่เลิก ใช้ชีวิตฉันแทนได้ไหม ยังไงฉันก็แก่ใกล้ตายแล้ว วินวาก็รีบพูด คุณเหยาขอให้ฉันแลกตัวฉันกับชิงหลางกลับมาเถอะ พอแล้ว พวกคุณสองคนอย่ามาแสดงความทุกข์ต่อหน้าฉัน ถ้าลดอายุไขของคุณได้ ฉันบอกไปนานแล้วว่าวิชานี้ใช้ได้ แต่ถ้าพวกคุณสามารถหาฟองน้ำที่เหมือนกับนั้นได้ สมุนไพรพันปี ฉันอาจจะพิจารณาช่วยคุณ ฟองน้ำเรียบลื่นหน้าตาเล็กนิดหน่อย นั่นไม่ใช่สมบัติประจำตระกูลวินเหรอ อวิเยเว่หน้าตาเครียดคุณเหยา ตระกูลวินมีสมบัติชิ้นนี้แค่ชิ้นเดียว พูดจริงๆ คือไม่มีแล้ว หรือติดไว้ก่อนได้ไหม ขอร้องคุณเหยาช่วยช่วยน้องสาวด้วย ต่อไปบ้านอวีที่ฉินจวนนับถือคุณเหยาเป็นเจ้า ทรัพย์สินทุกอย่างของตระกูลเป็นของท่าน บุคลากรทุกคนของตระกูลให้ท่านบงการ วินหวาพูดจบ โขกหัวลงพื้นอย่างแรง คุณนวดขมับ ยอมรับอย่างฝืนใจ โอเค พ่อลูกตระกูลวินดีใจสุดขีดจริงเหรอ ขอบคุณคุณเซียนเหยา ไม่ขอบคุณนายท่าน ลดอายุไขสิบปี แน่นอนว่านี่เป็นข้ออ้างที่คุณแต่งขึ้น แต่การใช้พลังวิญญาณเป็นเรื่องจริง ด้วยพลังวิญญาณที่คุณมีตอนนี้ เพื่อครอบคลุมมณฑลเจียงหนานชั่วคราว การทำงานแบบนี้ต่อเนื่องทั้งวันทำได้ประมาณ พันแปดร้อย ครั้งดูเหมือนเยอะ แต่ก็อย่าลืมเหตุผล อายุไขที่คุณฝึกมาได้ถึงหมื่นปี ถ้าดูในระยะยาวหนึ่งหมื่นปี พลังวิญญาณในตัวคุณเหลือไม่เยอะจริง ฮ่าฮ่าใช้ไปเท่าไหร่ก็ลดลงเท่านั้น แต่คุณนึกถึงวิชาหนึ่งขึ้นมา สามารถใช้พลังวิญญาณน้อยที่สุดเพื่อหาวินชิงหลาน จากนั้นคุณก็ไม่กินข้าวต่อ ตามพ่อลูกตระกูลวินออกจากร้านอาหาร มาที่เก๋งจิ๋วซี คุณให้วินเยเว่ไปเรียกพี่เลี้ยงมา ไม่นานพี่เลี้ยงสิบสองคนยืนเรียงหน้ากระดานต่อหน้าคุณ พวกเขาดูตื่นเต้นนิดหน่อย ไม่รู้ว่าตัวเองต้องทำอะไร คุณพูดกับพี่เลี้ยงทั้งหมด พวกคุณตอนนี้ไปหาเส้นผมของวินชิงหลานมาให้ฉันทันที